เอ้ย เดี๋ยว เห็นเฉยเลย
Contact with target. Reloading.
ชิบหายแล้วเขาดันเขาดันนะ
Reloading.
เขาจะขึ้นมาจริงกันเนี่ย
Getting shot at.
เอ้ยก็แตกไปนะ
Reloading.
เย้ย
Recharging my shields.
ตุ๊กแกหล่นลงไปเมื่อกี้ใครเห็นบ้างอ่ะนี่นี่นี่ออกเทนออกเทน ขึ้นมาหรือเปล่า มุมนี้มันเทพมากเลยนะขอบอกเลยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไง เป็นยังไงอย่าไปอย่าไปอย่าไป <laughs> มาถึงที่แล้วจะหนีไปไม่ได้นะ <laughs> อุ้ยเกาะอุ้ย เอ้ยเกาะแตกปะนะ
I'm taking shots.
เอ้ยเดี๋ยวจะเอาลูกซอง เฮ้ย
Getting shot at.
นี่ โอ้โหเดี๋ยว บอกได้คำเดียวเลยว่า แกทำไมเว้ย <laughs> เอา ใส่นัว โอ้โหไม่โดนเลยครับผมโอ้โหสปีดไฟเดี๋ยว นี่เถียงเหรอเถียงเหรอฮะโอ้โห
โดนแฟลชแชมเบอร์
อยู่เป็นเด็กดีแล้วไม่ชอบ โอ้โห
Patching myself up.
เห็นไหม เด็กทุกวันเนี้ยมันเถียงเจ็บมากเลย
Warning, ring movement in progress.
อ้าวโอ้โห เดี๋ยวเพื่อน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 เดี๋ยวเพื่อนโอ้โหรู้งานซะด้วยสุดยอด
Second, we got this.
แบบนี้แหละเราจะร่วมศึก และหลังสงครามจบเราจะเป็นสหายกันตลอดไปขอบคุณมากสหาย ค้ำไว้ก่อนค้ำไว้ก่อนนะค้ำไว้ก่อนนะ เดี๋ยวขอนั่งจุ่มยาวๆ เล่นไปก่อนเลยครับ เอาว่ะ เราอาจจะได้แชมป์ได้เลยจากมุมนี้นะเนี่ย
ตีหนึ่งอยู่ไหนวะทำไมไม่ยิงมันวะ
เออนั่นดิ
Enemy down.
ฉันเองก็ได้แต่คิดแต่สงสัย โอ้โหเกาะแดงกัน โอ้โห เกาะเขาแดงแปรดเลย คือถ้ารู้ตำแหน่งอีกทีมหนึ่งเนี่ยผมโดดเลย
ปืนตัวเองวะ
นั่นไงนั่นไงโอ้โหอ๋อมาจากนอกวงอะ เฮ้ยโอ้โหมัน
ไปเทรดได้นะ
แหมถ้าเป็นวาโลนะ ทะลุกำแพงตายไปแล้วอ่ะ ไอ้นี่เรียบร้อย
ขึ้นได้
ตีท้าย Let's go bro โอ้ย
ลงมาเลยลงมาเลย
ไม่ทันเพื่อนอีกแล้ว
แตกแล้ว
อืม
แม่ง
เอา เดี๋ยว
แม่ง
fuck เอา off finishing
Thirty seconds, rings close.
Rings around the corner, ten left. Just say the word, and I'll call in a care package full of defensive gear. Warning, ring movement in progress. Care package being delivered. Looks like a care package is coming in. Big things in that. Replicator being delivered.
Under fire here.
I'm spotted, taking fire.
Unleashing phase chamber. Bleeding out.
I've been down. Replicator being delivered.
อืม
Reloading.
Falling replicator nearby.
เฮ้ยโอ้โหมีเถียงด้วยมีเถียงด้วยนะ
Enemy over here. Throwing arc star.
Firing. Hostile.
อุ้ยเอาหมดอืมอืมหมดก็กระทืบได้ <laughs> What the fuck เฮ้ย
Enemy down.
ไหนไหนอีกแล้วโอ้ยเดี๋ยว
Nice enemy.
Searching.
โอ้ยโอ้โห
Under fire.
ตัวไหนนี่
Reload contact.
นี่
Killed an enemy.
มีมีคนแค้นเคืองเฮ้ยนี่ไงอืมเฮ้ยความแค้นเฮ้ยติดโอ้โหละนาว
Contact.
โอ้โหเดี๋ยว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 แยกกันก่อนแยกกันก่อน ของมันน่าจะแน่นเท่าไหร่ยิงเมื่อกี้ยังเกาะฟ้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
Watch yourself. There's another squad attacking.
มาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาซ้อน
One minute.
เออว่ะ
Rings. Reloading. Hostile right here.
ไม่โดนเลยวิงแมนเมื่อกี้มีเกาะขาวด้วยตัวหนึ่งเฟดอืม
Another.
ตายตายตายกูตาย
I'm taking shots. Killed an enemy.
ฮะ
Recharging my shields.
What มันก็จบเอาง่ายๆเลยนี่หว่า
Signaling an airstrike.
โอ้ อู้เดี๋ยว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 ชิบหายแล้วแบบนี้
Five. Beginning ring countdown.
คนเขาเยอะอะ เพื่อนเราโอ้ยเดี๋ยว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  ตามมาทำไมกันหือ
Hey, I'm getting shot.
ยังไงนะครับผม จะอ้อมมาอีกไหม ดักเลยผมบอกเลย แล้วเพื่อนล้มไปซะแล้ว ช่วยไม่ได้อะ ต้องโซโล่เอา แล้วเขาซ้ำเอาแต้มเลยไง เขาไม่ปล่อยไง หลบมุมไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
Charging up my shields.
เขาก็ยิงเยอะไม่น้อยอยู่เหมือนกันนะ ชักช้าเหลือเกินปืนสไนเนี่ยแต่แรงนะผมชอบเคเบอร์อะ อะไรจะเอาปะล่ะ เขายิงอะไรกันวะน่ะ ยิงกองศพเหรอไม่นี่ ยิงอะไรอ่ะ อืมไอ้นี่มันแหลมดีจริงๆเลยนะ ถ้าผมคนเยอะอยู่ครบสามคนนะผมสอยแม่งกลางอากาศแล้ว <laughs> ไม่ปล่อยแม่งบินเล่นอย่างนี้หรอก แน่แน่เอาอีกแล้ว เฮ้ยนิดเดียว ดีเลยดีเลยได้เวลามหากรรมเผือกแล้วสินะครับผม อืม แชมเปี้ยนโอ้โหบวกห้าสิบสาม <laughs> อยู่ไดมอนด์ยังไม่เห็นจะบวกเยอะขนาดนี้เลย